แม่ครัวบอกจ๋าเบาๆลำหน่อยลูก
ดำรัสองค์ พระทรงชัย เอ่ย ให้ตรวจการ เราชาย ชาติทาน เอ่ย อย่าหวั่นใหญ่
ออกตรวจตานาเขต เดี๋ยวจะสายเว้ย
ชมกันคืนนี้แล้วชื่นอกชื่นใจ รับรองนะคืนนี้จะรำกันจนกว่าเราจะเลิก
โอ้ยไอ้หน้าเบิร์
แล้วเราจะแสดงกันไปเรื่อยๆ
แม่ตาลายแล้ว
ชีวิตพร้อม ยอมถวาย เอ่ย ในแผ่นดิน จะตัดไฟ ตายสิ้น เอ่ย ทวิน วาย
ไปวันนี้เราไปชันสูตร
อ่า
<laughs> ที่นั่นมีแม่น้ำ
แล้วอย่าลืม
สาวๆก็เยอะ
อย่าลืมไปตรวจตานาเขตวัดโพชนไก่ด้วย
เออไปเว้ยไปเจอไปเจอพวกเรา
ไปเร็ว